นี่คือสิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาดเมื่อเวลาไปเที่ยวทะเล คือก่อนหน้าเนี้เราไปเที่ยวเกาะลันตา คือฉันเนี่ยลงเกาะใช่ไหม แล้วทุกเกาะที่เขาพาเราไปเนี่ยมันมีป้ายเตือนแบบเยอะมากนะว่าห้ามทำอะไร อย่าทิ้งขยะ ห้ามหยิบนู่นหยิบนี่กลับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่เราพอรู้กันบ้างอยู่แล้วค่ะ แต่บางทีเนี่ยมันก็อาจจะมีบางคนนะคะที่แอบมือบอนขอเก็บกลับไปฝากเป็นของฝากหน่อยเหอะ แต่จริงๆมันไม่ควรเลยนะคะ เพราะทุกอย่างที่อยู่ทั้งในทะเล อย่างเช่นปะการังหรือหอยต่างๆที่อยู่ตามชายหาดก็ต่างมีความสำคัญต่อระบบนิเวศทั้งสิ้นเลย นอกจากนี้เราก็มีโอกาสได้ถามพี่ๆเจ้าหน้าที่บนเกาะนะคะ ว่าถ้าสมมติเกิดมีนักท่องเที่ยวละเมิดกฎขึ้นมาเนี่ยเราจะทำยังไงจะมีมาตรการอะไรบ้าง เขาก็บอกว่าครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะตักเตือนก่อนค่ะ แต่ถ้าหากมีครั้งที่2นะคะก็จะมีการดำเนินการแล้วค่ะ แต่ถ้าหากผิดอย่างชัดเจนเลย แล้วก็กระทบอย่างเป็นวงกว้างนะคะ อย่างเช่นอยู่ดีมีคนเอาอวนมาลากตรงนี้ อันนี้ก็คือสามารถจับดำเนินการได้เลยค่ะ แต่ขอแอบบอกก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีสิ่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวทุกคนนะคะ สามารถเก็บกลับไปบ้านได้นะคะ นั่นก็คือขยะค่ะ อันนี้เก็บกลับได้เลย เป็นการท่องเที่ยวที่ได้ประโยชน์ต่อทั้งส่วนรวม แล้วก็ดีต่อระบบนิเวศด้วยนะคะ